พิงมีพิงมีพิงมี
พอดีเลย ทุกคนคืองี้ คืนวันเนี้ยวันศุกร์เรานึกว่า <laughs> เราจะมีซ้อมกันก่อนแบบ ความจริงไม่มี ก็คือเราจะเจอกันอีกทีคือตอนเรียนเลยแต่ผมนึกว่าแบบวันนี้จะมีคนมาซ้อมก่อนลืมดูตารางก็เลยเนี่ย ตอนนี้ 4:30ก็ เรียนเท่าไหร่เรียนทุ่มครึ่ง3 ชั่วโมงอยู่3 ชั่วโมงแบบ คือกะว่าจะมาแกะท่ามาคิดท่าอะไรก่อนไง โอ้ โอ้ โอ้เมื่อกี้นี้เราซ้อมกันเสร็จเนาะแล้วก็ลืมถ่าย เพราะแบบยาวแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลย ทุกคนผมขอโทษทีตอนนี้มันง่วงแล้วผมก็เลย มันดึกแล้วก็เลยง่วงหน่อย ดูดิเตียงมันนุ่มมากเลยดึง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  เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วครับ ดึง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  จริงพรุ่งนี้เรามีเวิร์กช็อปเรื่อง ทรงผมเนาะ ก็คือควรจะนอนได้แล้วแหละตอนเนี้ยแต่ว่าแบบ คืนนี้กะว่าจะมาสก์หน้าซะหน่อย แต่ง่วงอ่ะ จะอยู่อย่างนี้สัก15 นาทีแล้วกัน ดูหัวดิ ยังกับสับปะรดเลย เพลงต้องมาแล้วปะ
จิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรด กินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กิน
เดี๋ยว มาร์กหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นอนเลย พรุ่งนี้เราต้องตื่นตั้งแต่8 โมงนะ เข้าใจไหมตื่น8 โมง อย่าลืมปลุกด้วยถ้าพรุ่งนี้ไปสายนะ เป็นเพราะ ว่านายเลย เอาละ ถึงไหมโทรศัพท์เข้าไปในตู้เย็นได้ด้วย เจ๋งอะไรวะ นะฮะ เจอกัน อากาศเช้าๆอย่างนี้นะครับ ต้องหาอะไรเย็นๆทาน
คุณพูดมากไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบคุณเลย แล้วเขานอนอะไรตรงนี้ เขาพยายามทำตัวกลมกลืนกับหญ้า แต่เขาลืมไปว่าเขามีสีเทากับสีขาวอยู่บนตัว
เขายังมีสีน้ำตาลอีกด้วย ช่างไม่เจียมตัวเอาซะเลย
แม้แต่ฟันเขาก็ไม่ได้เป็นสีเขียว
ฟันยังเป็นสีเหลืองอีกต่างหาก ไม่เจียมตัวเอาซะเลย
หน้าก็ยังแดงอีก
ใช่
ไม่กลมกลืนเลย
ไม่กลมกลืน จะทำเป็นเนียนแต่ก็ไม่เนียน
หญ้าเข้าปากแล้วดูสิ
หญ้าเข้าปากแล้วดูสิ ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ
ในถ่ายอะไรโจเซฟ
ฉันถ่าย vlog น่ะ
อ๋อเหรอ ดีนี่
ขอบคุณ
เนี่ย
นี่ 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 อันนี้คือที่พี่ๆมา อันนี้ตัดผมอะไรให้ ยังไม่เห็นข้างหลังเลยว่าเป็นยังไง ก็มีจีซังกับผมนะฮะ แล้วก็แบบที่ได้ตัดผมแบบ จัดเต็ม ไม่คิดเลยว่าแบบผมสั้นๆจะมาทำได้ขนาดนี้ แล้วเรื่องจริงป่ะฮะคุณปอง
เหมือนเท่เหมือนเท่อะเหมือนเท่อะ
เรื่องจริงป่ะฮะคุณปอง
จริงๆนะผมก็เป็นคนเท่อยู่แล้วอะครับ ไม่เคย act เลยอะบอกเลย
ไม่เคยแอค นี้เราเวิร์กช็อปเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าใครทำแบบไหนกันบ้าง อันนี้คือผมไหนจีซังดูดิ จีซังดูดิทำผมยังไง นี่ของจีซัง เออพี่เล็กพี่เล็กผมพี่อะ
ก็แบบจะยุ่งๆนิดนึงแบบเซอร์
bad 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 boy นะอันนี้ก็คือผมเซตของเจนะฮะ เป็นลุคแบบแบดบอยดูดีขึ้นมาทันที
จัดผมเสร็จนะฮะ
ไหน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 ดูหน่อยทรงผมเป็นไง
เนี่ยทุก คนนี่ถ่าย vlog กันหมดเลยนะ
ทรงผมเป็น <laughs> เออได้นะ
เฮ้ย ขึ้นกล้องอยู่นะขึ้นกล้องอยู่
อย่างเท่อย่างเท่
เนี่ยเขาก็ถ่าย vlog นะฮะ
อ่ะแล้วค่ะ อืม
ทำไมอ่ะ
เออ
มันทำไมเหรอ
แค่นี้แหละเพราะว่าจะเก็บฟุตเฉยๆ
อ้าว อ๋อ แค่นี้เลยเหรอ
เนี่ย
ตอนนี้เราแบ่งเป็น2ทีมนะฮะ ทีมที่จะไปที่ซ้อมโดยการขับรถไปกับพวกเราผมกับพี่เล็กที่จะเดินไป
Five boy เอ้ยจิ้งจกอ่ะ
ไหน พี่กลัวเหรอพี่กลัวจิ้งจกเหรอ
ไม่กลัว
ผมก็ไม่กลัว
แต่ตัวใหญ่มากเลย
จีซังอะกลัวจิ้งจกตุ๊กแกด้วย
อะไรโจเซฟ
ไม่กลัวตุ๊กแกวะ
ผมไม่กลัว
จริงเหรอ
แมงมุมผมก็ไม่กลัว
แมงมุมเราก็ไม่กลัว
พี่กลัวอะไร
อืม กลัวเน็กนิดนึง
<coughs> ไม่ เอาดีดีดี
ก็ไม่ค่อยกลัวอะไรนะ
ผมก็ไม่ค่อยกลัวอะไรเหมือนกัน งูพี่กลัวไหม
ก็ถ้าเจอ แบบระยะประชิดก็กลัวแต่ว่าถ้าแบบมันไม่กัดก็ไม่กลัว
เหมือนกัน
ก็จับได้อะ
เหมือนกันเหมือนกัน พี่กลัวแมงสาบไหม
ไม่นะ
ผมก็ไม่ สุดยอดเลย
เราชอบตกแมงสาบ
วันนั้นผมยังจับแมงสาบให้ทุกคนอยู่เลย